พิกัดร้าน AB Shop สาขาลำปาง ถ้ามาจากถนนเชียงใหม่ลำปาง ลูกค้าวิ่งตรงมาบนถนนพหลโยธิน ให้ลูกค้าสังเกตป้ายแม่ทะ ให้ลูกค้าเลี้ยวขวาที่แยกสีชุมได้เลย ลูกค้าตรงมาเรื่อยๆ ประมาณ หกร้อยหกสิบ เมตร ใกล้จะถึงปัญญาพาร์ค ลูกค้าสังเกตป้าย เอ บี ด้าหัว ด้านซ้ายมือ เลี้ยวเข้ามาได้เลย ถ้ามาจากฝั่งวัดศรีชุมลำปาง ให้ลูกค้าวิ่งตรงมา จะเจอแยกไฟแดง ตรงแยกสีชุม จอดรอสัญญาณไฟ เพื่อตรงไปได้เลย ลูกค้าวิ่งตรงมาประมาณ หกร้อยหกสิบ เมตร ร้านจะอยู่ด้านซ้ายมือค่ะ ถ้ามาจากฝั่งสนามบินลำปาง ลูกค้าวิ่งตรงมาบนถนนพหลโยธิน เลี้ยวซ้าย ที่สัญญาณไฟแดงแยกสีชุม ลูกค้าวิ่งตรงมาประมาณ หกร้อยหกสิบ เมตร ร้านจะอยู่ด้านซ้ายมือเช่นกันค่ะ ถ้ามาจากฝั่งมหาลัยราชภัฏลำปาง ลูกค้าวิ่งตรงมาบนถนนลำปางแม่ทะ หมายเลข หนึ่งศูนย์สามเจ็ด ลูกค้าตรงมาเรื่อยๆ ประมาณ หนึ่งจุดห้า กิโลเมตร ลูกค้าสังเกตป้ายปัญญาพาร์คด้านซ้ายมือ ร้านของเราจะอยู่ด้านขวามือ ให้ลูกค้ามองหาป้าย เอ บี ต้าหัว ที่อยู่ขวามือได้เลยค่ะ ร้าน AB Shop ทุกสาขาของเรา มีสินค้าหลากหลายประเภท ครอบคลุมทุกการใช้งานเกี่ยวกับกล้องวงจรปิด ไม่ว่าจะเป็นกล้องวงจรปิด เครื่องบันทึกที่ครบทุกระบบ กล้องโซลาร์เซลล์ Wi-Fi แบบใส่ซิมเราก็มี หรือสายเคเบิลต่างๆ เราก็มีครอบคลุมทุกความต้องการของลูกค้าเลยค่ะ ที่ AB Shop ก็ยังมีกล้องติดรถยนต์ จอมอนิเตอร์ ตู้แร็ค และอุปกรณ์เสริมอื่น ๆ ให้ช้อปปิ้งอีกมากมาย เช่น เราเตอร์ Wi-Fi PoE บาลัน กล่องกันน้ำ ครีมย้ำหัว ปลั๊กไฟ เครื่องสำรองไฟ Memory Card อะแดปเตอร์แท้จาก ดี วี อี และอื่น ๆ อีกมากมาย ภายในร้านจะมีพนักงานคอยให้คำปรึกษาและดูแลลูกค้า ลูกค้าสามารถสั่งซื้อสินค้า หรือขอคำปรึกษาจากที่นี่ได้เลยค่ะ หากลูกค้าไม่สะดวกเดินทางมา ก็สามารถติดต่อสอบถามกับทางเราได้จากช่องทางที่ขึ้นบนหน้าจอหรือที่ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยค่ะ เราจะมีแอดมินคอยให้บริการลูกค้าทุกท่าน เป็นกำลังใจให้กับเราทำคลิปวิดีโอมาเรื่อยๆนะคะ รบกวนกดถูกใจ กดติดตามพวกเราไว้ด้วยนะคะ ไว้พบกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้า สวัสดีค่ะ